ถ้าขึ้นแบบนี้ต้องทำยังไงนะครับผมสุดท้ายนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะ แนะนำว่าให้ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM นะครับ โดยนำบัตรประชาชนนะครับ ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ได้เลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ ว่าไปเสียบบัตรประชาชนยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้าสู่เมนูคนละครึ่งได้เป็นปกติหรือไม่นะครับ และจะได้รับข้อความใช้สิทธิ์วันที่ 1 กรกฎาคม แบบคนอื่นหรือเปล่านะครับ ซึ่งมือถือเครื่องนี้นะครับก็เป็นของคุณแม่ผมเองนะครับผม โดยผมจะนำบัตรประชาชนนะครับไปดำเนินการให้นะครับ โดยที่เจ้าตัวไม่ต้องไปเองนะครับ เราสามารถจะนำบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือว่าของญาติเนี่ยไปทำแทนที่ตู้ ATM ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ตู้ที่ยืนยันตัวตนบัตรประชาชนได้จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่จะเขียนคำว่า Confirm ID นะครับผม เมื่อมาที่หน้าตู้นะครับ ให้สังเกตรูเสียบนะครับ จะมีรูเสียบบัตรประชาชนอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถนำบัตรประชาชนนะครับ เสียบเข้าไปที่รูนี้ได้เลยนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ มาอยู่ที่หน้าตู้แล้วนะ ให้มาหาคำว่ายืนยันตัวตนนะครับ กดเข้าไปนะครับทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มรับทราบรับรองนะครับ ยินยอม แล้วก็เสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะครับ หงายขึ้นนะครับ ตอนที่เสียบบัตรประชาชนนะครับ ให้หงายขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
กรุณารับบัตรด้วยค่ะ
แค่นี้นะ ครับเรียบร้อยแล้วก็ดึงบัตรประชาชนออกนะครับ
Please take your card.
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำมันต่อนะครับ ในแอปเป๋าตังนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนยันตัวตนที่หน้าตู้ ATM โดยการเสียบบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังดูนะครับ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ และจะได้รับสิทธิ์แล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังเลยนะครับ แล้วก็ใส่ PIN นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับอ๋อครับ แล้วก็กดไปที่ G Wallet นะครับ แล้วก็เข้าไปที่สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ เมื่อกี้เลยนะ ผมยืนยันตัวตนสดๆนะครับ ที่หน้าตู้ ATM นะครับ ตอนนี้สถานะ ได้รับข้อความนะครับ เขียนคำว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ และเราก็มารอใช้สิทธิ์กันนะครับ ในวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ